อยากใช้หัวเทียนที่มีคุณภาพเทียบเท่าของแท้ติดรถ ฟังทางนี้จ้า หัวเทียนเดนโซเป็นแบรนด์หัวเทียนชั้นนำระดับโลก มาตรฐานญี่ปุ่น ซึ่งได้รับความนิยมมากที่สุดแล้วตอนนี้ เรามาดู สาม ข้อดีของหัวเทียนเดนโซ หนึ่ง คุณภาพญี่ปุ่น มาตรฐาน โอ อี เอ็ม สอง ช่วยให้เครื่องยนต์เดินเรียบ เร่งดีไม่มีสะดุด สาม ประหยัดน้ำมัน สปาร์คไฟได้แม่นยำ เพราะว่าหัวเทียนเดนโซเป็นหัวเทียนที่เป็นตัวเดียวกับของแท้ติดรถเลย อย่างเช่น ถ้าใครได้ใช้หัวเทียนเดนโซเท่ากับว่าได้ใช้หัวเทียนที่เป็นของแท้ติดรถเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพ แถมราคาประหยัดกระเป๋าอีกด้วย หัวเทียนเดนโซเป็นหัวเทียนที่ดีที่สุดที่เจเลือกให้ลูกค้า ใครอยากใช้หัวเทียนที่เป็นของแท้ติดรถเลย อย่าลืมนะคะ ต้องเดนโซเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางเลยค่ะ